มาแล้ว เมนูขาดเธอขาดใจ โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวคุณทิมนี่แหละค่ะทุกคนยายเพ็ญนั่งตรงพัดลมเลย ฮ้อนหลายค่ะทุกคนค่ะเบิ่งเสือยายเพ็ญ <laughs> อย่าว่ายายเพ็ญบ่เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อมันฮ้อนอีหลีค่ะทุกคนนะเมนูแก้แดดแก้เมื่อยแก้ฮ้อนยายเพ็ญส้มตำ ปลาหมึกลวกแล้วก็ มีเนาะค่ะเนาะ ผักกาดค่ะทุกคนค่ะนัวๆมาเด้อค่ะเด้อ คนอื่นยายเพ็ญกราบขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะมีลวกบ่มีขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญเนี่ยคิดว่าสงกรานต์ตัวนี้ก็สิได้อดขนมจีนนี่ดอกคือ เพราะว่าบ่อยากขับรถเข้าตลาดข้างในค่ะบ้านยายเพ็ญตอนนี้กำลังม่วนกัน <laughs> กำลังม่วนเนาะค่ะเนาะอยู่ในตัวอำเภอโอ้คนพากันเล่นน้ำม่วนหลายค่ะทุกคนก็รถหลายคนหลายยายเพ็ญเลยบ่อยากขับรถเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะมีลวกแทน มาเด้อค่ะเด้อ ตรงพัดลมเลยงานนี้ นัวๆประกาศคุย กระชุ่ม มีเรื่องสู่ฟัง เรื่อง ระทึกโอ้ตื่นเต้นระทึก ตกใจหมด คุณพิมพ์จะว่าเฮ็ดอีหยังมื้อเช้าทุกคน เกือบแย่เลย เดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยัง บักฮุ่งต้นอยู่ ข้างครัวยายเพ็ญนี่ล่ะ กรอบดีมากเลย เป็นหยังวะเต้ คือว่าระทึกตื่นเต้น ตกใจ มื้อเช้านี่เนาะสวยๆคุณทีมเพิ่น เพิ่นไปจุดหญ้าที่เพิ่นตัด เพิ่นตัดตะหลายมื้อแล้ว แล้วเพิ่นก็กวาดตอมกันไว้ ให้มันแห้ง ให้มันแห้งตายแดดไหมคะทุกคนค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเผา ยายเพ็ญก็บอกอยู่เด้ว่าอย่าไปเผา ให้เอาใส่รถเนี่ยเอามาเผา ส่วนทางด้านนี่เคยเผา บ่ฟัง ไปเผา ทุกคน ด้วยความที่ว่ามื้อเช้ามันมีลมแน่ มันพัดเร็วมาก ลามไหม้บริเวณช่วงด้านหน้าเนาะ ใกล้ๆประตูนะ ไหม้ เบิ่งบ่ได้เลย ยายเพ็ญก็เห็นลาวถือบัว เอ๊ะ เพิ่นถือบัวไปเฮ็ดหยังเนาะ ยายเพ็ญก็เลยไปส่องเบิ่ง โอ้โห ทุกคน ยายเพ็ญก็ฟ้าวลากสายยาง ถือได้คุดำ <laughs> คุดำ ดึงสายยางไป ยายเพ็ญก็ไปซอยแล้วดับไฟค่ะทุกคนค่ะ ด้วยความที่ว่ามันลม มันบัดนี้นี่หญ้าอยู่ด้านหน้าเนี่ย มันแห้ง มันแห้ง มันกรอบ มันก็ไหม้เร็วมาก ยายเพ็ญว่าถ้าลาวดับคนเดียวนี่ครับ ยายเพ็ญว่าบ่ทันดอก ลามไปบริเวณช่วงข้างหน้าน่ะหมดเลย ยายเพ็ญก็ย้านมันลามมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาหาฮอดโตเฮือนเนาะ ยายเพ็ญก็ฟ้าวไปดับซอยลาว โอ้โห ตกใจเลยมื้อเช้านี่ เมื่อยเลยค่ะทุกคน มื้อเช้าช่วงกะ 10 โมงแล้วแหมค่ะ มันบ่เป็นเช้าแฮง ซึ่งมันแดดแล้ว มันฮ้อนแล้วเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน ประดับไฟกลางแดดมันฮ้อนอีก ทุกคนว่าฮ้อนส่ำใดมื้อเช้านี่ แถมยายเพ็ญน่ะ ใส่ในชุดที่บ่เรียบร้อยอีหยังเลยเด้ แล่นไปซอยลาว ลาวก็ดับไฟ เทิงดับไฟ เทิงแนมมาเบิ่งยายเพ็ญเดี๋ยวลาวก็ได้ ย้านยายเพ็ญน่ะถืกไฟอันนี้เลยบุ เพิ่นก็มาขอโทษยายเพ็ญ ว่ายายเพ็ญน่ะ บอกลาว ลาวบ่ฟัง ลาวไปเผาจังซี่นะคะทุกคน ลาวก็มาขอโทษยายเพ็ญอยู่ดอก ยายเพ็ญว่า ทีหลังเธอก็ฟังแหน่ ยายเพ็ญบอกลาว ลาวบ่ฟังแหม มันเป็นกองเล็กๆเอง ว่าซั่นว่า ลาวว่ายายเพ็ญน่ะ ในความหมายของยายเพ็ญน่ะ บ่อยากให้มันมีกองอ้อเยาะแอะแยะดำๆ ไปอยู่ช่วงด้านหน้าเนาะ มันเบิ่งดู มันดูบ่สวยงาม เวลาแนมเข้ามาจังซี่นะคะ ทุกคนก็อยากให้เผาอยู่ด้านหลัง ซึ่งด้านหลังทั้งเพีย เราเคยเผาอยู่แล้ว บ่เสีย ตอนนี้บริเวณช่วงหน้าๆเนาะ <laughs> ดำปึ๊ดเลยค่ะทุกคน บัวอันน้อยๆซะละ ที่เพิ่นไปหดนั่น บัวน้อยๆที่เพิ่นหด ผักหดบักพริกเล่าไหมค่ะทุกคนน่ะบัวสีฟ้าน้อยๆซ้ำนั่นน่ะมันจะไปเอาหยังทันอีหยัง หิวก็ไปหิวอยู่ไกลพี่ โชคดีนี่ว่ามันมีสายน้ำท่อน้ำอยู่ฝั่งทางพี่เนาะยายก็ดึงไปเลย ดึงลากไป โอ้ย เมื่อยคักเลยมื้อเช้า สูจะดับเร็ว ไปเร็วมากเลยไฟ ไหม้ไวมากเลย แป๊บเดียว โอ้เสีย เป็นเส้นมีลวกเนาะนึกว่าเม็ดขนมจีน โกโก้ขึ้นมาอย่างลูกลงไปเฮาอีหยังวะหัน หื เฮาหยัง ทักมาทายเด้อค่ะเด้อ ไล่หมองไล่บอลเพิ่นก็จะเล่นน้ำ กันแล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่12แล้ว หลานสาวยายเพ็ญก็ได้ปืนยางฉีดน้ำเพิ่นก็ไปม่วนนำเขา มื้อวานก็ไปเล่นมื้อนี้ก็ไปเล่น ปลาหมึกยายเพ็ญซื้อมาแต่พุ่นแล้วค่ะอัดแข็งไว้ นี่ขนาด ยายเพ็ญไปดับซอยดับสองคนเนาะ ก็ยังสิบ่ทัน มันบริเวณกว้างบางอย่างคักเลยค่ะทุกคนค่ะ มันไปไวมากเลย ส้นนานๆไปเมด ยายเพ็ญก็บอกเพิ่นไป หดลัดมองประตูใหญ่เนาะ ที่มีสแตนเลสเนาะมันล่ามไปสุดน้องคุณ ไปหดลัดทางคุณไว้ยายเพ็ญก็เอาฟังทางพี่ โอ้ยเลียนหน้าเลียนหลังทุกคนหมู่เสา <laughs> ยายเพ็ญเกือบสิล้มอีกต่างหาก <laughs> นัวนัวนัว ฮ้อนมากมื้อนี้ Very hot เนาะอันนี้
Yes, it is.
นั่งอยู่ตรงพัดลมคือกัน บอกคืนแล้วเราก็นั่งฟังอยู่นี่ ชอบแย่ ถ้าลามมาหอดอันเถียงนาหน่อย ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง มันเร็วอีหลีเด้ มื้อเช้ามันเร็วแฮง ปลาแซ่บแท้ เห็นเพิ่นเล่นน้ำก็เป็นตาเย็นดี แซ่บหลาย กินเอากินเอา อุ้ย กินเพลินเลยค่ะทุกคน แซ่บคักแซ่บแน่อีหลี อย่าเป็นว่ามันสิบ่เผ็ด น้ำมูกไหลย้อนนี่นี่ เห็นเลย แต่ว่าจะได้ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นกับมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ มาเว้าเหตุการณ์ระทึกมื้อเช้าให้ฟังค่ะทุกคนค่ะ เกือบไฟสิไหม้มาฮอดโตบ้าน ผลงานคุณทิมไปเผาหญ้า ที่เพิ่นตัดแต่หลายมื้อนั่นล่ะ ทุกคนค่ะ เกือบ เกือบสิซวยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดีที่มันเอาทันค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะก็ให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม
Bye.